ไม่มีแนวทางว่าจะไปทางไหนกันไง นะครับนักบอลจะเล่นไปทางไหนกันดีต่างคนต่างก็ไม่รู้
อืม ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลคิงคัพของเราเนี่ยก็มีการแข่งขันแล้วมันก็มีทั้ง เรื่องราวดีๆคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ไม่ดีบ้างอะไรบ้างแต่หลายคนก็เป็นห่วงเกี่ยวกับในเรื่องของ วงการฟุตบอลบ้านเรา ที่เราสรุปกันมาคร่าวๆก็คือ ฟุตบอลของมาเลเซียอินโดเวียดนาม3ทีมเนี้ยได้ใช้โค้ชเกาหลีนะเนี่ยกระแสแรงมากนะเขามีแนวทางชัดเจนเขามีคอนเซปต์การเล่นอะไรชัดเจนแต่เขามามองว่าทีมชาติไทยของเราภายใต้การคุมทีมของมาโนโพกิ้งเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าจะยังไม่ชี้ชัดว่าคอนเซปต์ชัดเจนคืออะไร ครึ่งแรกมันเป็นยังไงพี่เสกไม่ดูเหรอ
แต่ครึ่งแรก เหมือน ไม่มีแนวทางว่าจะไปทางไหนกันไง นะครับนักบอลจะเล่นไปทางไหนกันดีต่างคนต่างก็ไม่รู้นะครับจริงๆนักบอลมีคุณภาพนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีแนวทางร่วมกัน
ครับ
นะเหมือนมันไปคนละทางอ่ะนะนัดเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันก็ไม่เจอกันสักที
อืม ครับ เออเออ
นะมันต้องมีเป้าหมายเดียวกันซึ่งคนที่จะเป็น ตัวกำหนดเป้าหมายก็คือผู้ฝึกสอน นะครับ
ครับ
ฝรั่งเขาเรียก game model อ่ะ นี่คือการจำลองรูปแบบเกมการเล่น เมื่อคุณจะเป็นฝ่ายรุกคุณจะสร้างเกมขึ้นไปอย่างไรใครอยู่ที่ไหนนะครับทำอย่างไร
ครับ
นะเคลื่อนที่แบบไหน นะเมื่อเป็นฝ่ายรับนะคุณจะรับที่ไหนรับแดนไหนรับอย่างไรใครเป็นคนบีบไปทางทิศไหน นะครับหรือว่าเมื่อเปลี่ยนจากรุกเป็นรับนะใครทำอย่างไรเมื่อเปลี่ยนจากรับเป็นรุกใครต้องทำอย่างไรอันนี้ก็เป็น
ครับ
game model ซึ่งผมว่าโค้ชทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
รวมถึง หลักการต่างๆในแต่ละ
อืม
ข้อกำหนดที่โค้ชได้นัดแนะกับนักฟุตบอลถามว่า3วันเพียงพอไหม ผมว่านักเตะเกรดระดับทีมชาติแล้วก็ระดับเล่นไทยลีกเล่นเจลีกเนี่ย3วันถ้ามีทฤษฎีมี การทำการบ้านในห้องด้วยนะครับผมว่าน่าจะทำได้นะแล้วก็ลงมาภาคสนามสัก 2-3 น่าจะพอ get อ่ะพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้นะ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อยไม่ต้องเบ่งนานไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89